สวัสดีค่ะพี่น้องสุผู้สุคนจ้า วันนี้หลังจากที่เฮาอั่น มาสามเขาแล้วแล้วจ้ะมาส่องเบิ่งนาอีกพ่อใหญ่ปอมว่าปะเฮาไปส่องเบิ่งนาสิพาไปตัดหญ้าซั่น เพิ่นก็เลยมาก่อนแม่ทองมาทีหลังเพิ่นจ้ะ โอ้ยมันกำลังตัดหญ้า มาสามแล้วเขาก็กำลังเป็นกกเป็นกอจ้า เขาก็เขียวงามงามปีนี้เขางามอยู่พี่น้องบ่มีหญ้าเลย <laughs> ปีกายหญ้าหลายปีนี้เขางามคักจ้ะคุณ พ่อใหญ่ปอมตัดหญ้า เพิ่นเห็นเขางามเพิ่นมันมานา ปีกายเพิ่นบ่ได้มาดู ตัดเป็นแปลนเลยเด้อพ่อใหญ่ เขาก็งาม มาสามแล้วก็เป็นกกเป็นกอจ้า กำลังเจิดปุ๋ย นี่จ้ะ อันนี้เขาที่เฮาปั่นกูแท่หน่อยดันไว้คันบ่ปั่นไว้น้ำเบิดเลยพี่น้อง โอ้เขางามคัก งามงามพี่น้องปีน ต้นเขา สอใสงามคัก พี่น้อง
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับมื้อนี้ก็ มาทุ่มคุมประสาทให้ ให้หน้าสิกันเด้อครับเขาเฮาก็ ใหญ่กาหน้าบ้านขึ้นมาแล้วเด้บาดนี้
พากันมาสามแล้วก็มาเบิ่งหน้าเนาะพ่อใหญ่เนาะ
ก็ต้องมาเบิ่งนี่ต้องมาดูแลเด้
มา จ้ะมาตัดหญ้าตัดหญ้าให้เพิ่น
เขาเศร้าว่าท่านกินว่าจะเอาหมาไปซึ่ง
ไปเฮ็ดหมัน
บ่แม่นสิซึ่งเลยเอาหมาไปเฮ็ดมัน
<laughs>
โอ้
เพิ่นได้ว่าบ่ทันได้เข้าคิวไว้ว่าซั่นเพิ่นว่า
เอา
เอาพ่อใหญ่ได้หยังกินมื้อนี้บ่ทันได้บอกเพิ่นอยู่
มื้อนี้ว่าสิกินสมงัวนี่แหละครับสมตอน
ส้มตอนพี่น้อง
ตอน โอ้ตอนตอนใหญ่ขวด มันออกบ่ได้บาดนี้
ตอนบ่ใหญ่
เอา
มันแข็ง พ่อใหญ่ก็ยกกระปุก พี่น้อง มาเด้อกินข้าวนำพ่อใหญ่ปอม
เด้อครับพี่น้องทุกผู้ทุกคนเฮ็ดเวียกแล้วเฮาก็กินข้าวกินน้ำซะกันแล้วเตี้ยฟ้าฝนตก
ส้มตอนเด่นพี่น้องพ่อใหญ่
สงคือซื่อๆน่ะแต่ว่าบ่ตกดอก
ยกจานขึ้นกันนะพ่อใหญ่ ส้มตอนพี่น้อง
นี่ครับพี่น้อง มาครับผมมามาหมดทุกคนเลยครับบัดนี้
เอิ้นสุดใจแน่
อืม มาเด้อสุดใจ
ส้มตอน
อืม แล่นมาเด้อลูกเอ้ยไปกินข้าวกินน้ำเด้อบัดนี้ เอิ้นเบิดทุกผู้ทุกคนนั่นล่ะครับ เพราะว่าเฮามีหยังก็กินนำกัน
คิดฮอดซุผู้ซุคนเนาะพ่อใหญ่เนาะ
แม่น
เป็นจั่งใดพ่อใหญ่แซ่บบ่ เพราะว่าเราเฮ็ดเราบ่ทันได้ชิมนะ
แซ่บครับแซ่บ โอ้ย
หั่นแล้วพ่อใหญ่
น้อยก็เฮ็ดสมโตเด้ครับบัดนี้เฮ็ดสมตอนแล้ว สมโตคือปลาเนี่ยนะ เนี่ย
เป็นพอดีเลยแม่นบ่พ่อใหญ่บ่ทันได้ส้มคักแม่นบ่
เขาเจ้าก็กินซ้ำนี่ล่ะสมก็นี่เขาเจ้าก็ว่าสม
อา
คนเฮาบ่คือกันเด้
ข้าวก็อยากงามอยากงามเนาะพ่อใหญ่ กำลังแตกกอกำลังสีเดียวกันกับหมู่เราสานใหม่ น้ำส่ำนี้ล่ะแตกกอดี
โอ้ งามบ่ทันได้เด้ครับงามตำแต่ว่าให้งามโน่นนี่ติ ฮอด เดือนเก้าเดือนสิบนี่ ล่มเบิดเด้บัด บ่ต้องเบิ่งสถานการณ์ล่ะ ไป ทางอื่นเขาเจ้าก็เฮ็ดหว่านคือกันหมดล่ะเขาเจ้าก็บ่ค่อยดำอยู่นาก็ได้ แต่หญ้าเพิ่นแห้งแห้งว่ะ
ดำผู้ใดนาเพิ่นเอาน้ำออกบ่ได้อะพ่อใหญ่เพิ่นจั่งได้ดำ บ่มีหม้องไปหม้องมาน้ำ พ่อใหญ่แม่นลกกล้ารึลกหญ้าน้อเหี่ยวแหมหยังอยู่นั่น <laughs> ลกกล้าไว้ถ้ามาสานรึจั่งใด
ลกหยังก็เรื่องเพิ่นละเพราะว่า มันบ่ทันหลาทันหยังดอก ฮอดเดือนเก้าเดือนสิบนี่ยังสามได้อยู่เขา
บ่แม่นดับมื้อนี้รึมื้อใดน้อเดือนเจ็ด
เขาหน้าปีมันถากันอยู่ ละยามเกี่ยวพุ่นน่ะ
เฮ็ดหล้าเฮ็ดหัวปีก็ได้เกี่ยวพร้อมกันเนาะพ่อใหญ่
เกี่ยว พร้อมกัน
บ่คือข้าวนาปรัง
มันเฮ็ดเดือนเก้าเบิดก็ได้เกี่ยวพร้อมกันคือเก่า มันนั่งบ่สู้เฮ็ดหัวปี แค่นั้นแหละ
เพิ่นว่าจั่งใดเกาะ สิบต้น
ตำราของ พระเจ้าเว้ามันก็ถูกเด้ สิบต้นหัวดำนี่ สิบต้นละ บ่ทั่วห้าต้นหัวปี
อืม หมายความว่า
หมายความว่า เขาอายุเดียวกัน แต่สิบต้นลานี่ก็ต้องฟ้าวน้ำต้นหาหัวปีนั่นล่ะ
อืม
ก็เลยถอก บ่ทันมาได้แพร่ได้เพิ่ง
เออ
ท่านได้เป็นกกเป็นกอ หมดเวลาก็ต้องถอกคือกัน
อืม
ต้องออกห่วงให้ได้เกี่ยว
เลยบ่ทัน เลยบ่ทันได้แผ่เท่าหัวปี
บ่ คือ เขาจะดำทีทีคือกาเนี่ยแต่มันหลามา
อืม
คือบ่มีขยาย ตกมาฮอดเดือนฮอดปีเนี่ยคือคือต้องถอกคือหมดเวลาหรอไหม
เออฟ้าวนำหมู่
เอาน้ำม้วนแล้ว ก็คือหมูดำก้อนเนี่ย ดำสามต้นสามต้นศอก นี่ศอกหนึ่งเมื่อไหร่
อืม
หนึ่ง สองสามนี่ สิจอดกันหมด ลงสิบต้น ดำศอกหนึ่งกับบ่แพ้คือเขา คือฝ้าออก
ฟ้าวยืดฟ้าวนั่นมันเท่าหมู่ติ
อืม นั่นล่ะความหมาย หมาย สิบต้นลาเนี่ยบ่ทอหาต้นหัวปีนี่แม่นแท้ๆ เสียเลยล่ะ
จั่งใดก็สร้างคือเฮ็ดหัวปีดีก่อนว่าติ สิบ่ได้ฟ้าวได้ฟังนำหมู่
สู้ฮับ สู้หัวปีบ่ได้ ต้นตำราของพ่อแม่พี่น้องหรือว่าพ่อแม่เฮาเนี่ยแต่กี้บ่มีน้ำสูบน้ำหยังนี่เคียงอิหยังก็บ่มีดอกแต่ไร่แต่นาบ่ล่ะ
อืม
กับกล้วยจูงไปน้ำใสน้ำถาดนี่คือ ได้กล้าเรียนหาเรียนหกเขาเจ้าคงดีใจครับ ปีใดฝนดีว่าซั่นโอ้ย เพิ่นเลยดำนาหัวปียิ้มอยู่ปุยปุยอยู่ เขามีกอห้าวกับตาเนี่ย น้ำจะมาท่วมเอาบาด
<chuckles>
อยู่บ่มีเขาทำทานเนาะ ทางก็บ่มีลาดยางสิเด้อ เกิดใหญ่กันมากก็มีแต่พ่อใหญ่คึกฤทธิ์ล่ะพากันเฮ็ดทางคึกฤทธิ์จนได้เอิ้นทางพ่อใหญ่คึกฤทธิ์เท่าซุมื้อล่ะ
ว่าทางคึกฤทธิ์
อืม สมัยทางพ่อใหญ่เรา บ่ทันมีคนหว่านข้าวหรอก ดำลูกเดียว
หม้องเราอั่นหม้องเพิ่นก่นเอาดินขึ้นใส่หัวทางนี่เพียงแอวพู้นเนาะพ่อใหญ่เนาะ
มันเม็ด เม็ดคูณเม็ดนั่นแหละ
อืม
ฟังเสียงอยู่นี่หลุมละเจ็ดสิบบาทตะกี้
หอบลูกหอบเต้ามากก่นว่าซั้น
ว่ามันแม่นล่ะ กว้างเม็ดยาวเม็ดลึกเม็ด
อืม
อู้ แต่หลายคนนครขยันขนาดนี้ อย่างน้อยๆก็มื้อละสี่หลุมละคันสองคนพ่อกับลูกสี่หลุมได้ <laughs> ฝนตกมาน้ำหัวลงมืดดีของเพิ่นละนาอยู่ติดบึงบอนเอิ้นเฮียนอยู่ติดบึงบอนนะมันเพิ่นมาฮื้อบึงเด้อมันเปียงได้หนอตอนนี้บ่ฮู้กันนี่เปียงเปียงสุดเปียงสุดสุดหนองโอ้ยฝนตกมานี่ฮื้อแล้วอึ้งนี่มาหลายก็ดอกเดียวมันเจ้าสว่าตะขวางเจ้าสว่าตะปิดอึ้งเผานะไฟก็มีมาแบต <coughs> เพิ่นเอาตะเกียงนี่ล่ะเกียงใส่ตูบไว้เอาอึ่งใส่อันใส่ขวางใส่หยังไว้เอ้ยหลายคักหลายห้องใจอยู่โอ้ตัวอยู่เต็มหนองมันจะดับทั้งผุดในเบืองไปมาเขาเจ้าเป็นซื่อหนองแต่ว่ายินเสียงอึ่งห้องมัน
อืมพ่อใหญ่เว้าเรื่องนาก่อนข้าวเรางามคักบ่พ่อใหญ่ปีนี้เจ้าว่า
ไม่เขาก็พอดีเด้อครับบ่กล้าใส่ปุ๋ยอีกเด้มัน
บ่มีหญ้าจักต้นเด้อพี่น้องพ่อใหญ่ปอมมันมานาอยู่ปีนี้ <laughs> เห็นข้าวงามนี่มาจั่งซี้ก็ชื่นใจเดะเนาะพ่อใหญ่เนาะ
โอ้ย เฮาเฮ็ดบ่ได้เนาะปีกายนี่ผมก็อยู่โรงพยาบาลเพิ่นก็ถามดีๆดอกว่าเขาคือจังซั่นจังซี้แต่ดอกอยู่ในบ้านก็เอิ้นถามดอกทุกมื้อนี้บ่ค่อยถามดอกคันเห็นเขาเฮาดี
เออ <laughs>
อ๋อปีกายเฮาบ่ได้ดูแลเนาะมันก็คือคนนั่นล่ะคนเฮาคือกันนั่นล่ะคันเฮาบ่ได้ดูแลปกป้องรักษาจังซี้ก็เปลี่ยนไปนำใหม่คือกัน
อา
ขนาดปลาเฮามันมาเบิ่งน้ำหมดน้ำแห้งซี้ก็ช่วยกันตัวทำฟ้าทำฝนมา
อืม
เฮาดูแลได้ก็รวมสมบูรณ์ดีใจดิจะตัวเด้อเขาเขานี่เป็นเมียเขาสมเฮาบักคักเด้เพิ่นดีใจคือหยังเด้มันบ่ยามเดือนเก้าเดือนสิบเจ้าเฮ็ดบุญข้าวสากเฮ็ดบุญหยังนี่โอ้ย ต้นเขาแต่ละต้นว่าซั่น
พ่อใหญ่บักพริกหางนั้นคือจ่งไว้ คำโอะโอะเขา
ท่านจงดอกอยู่ไกลกันนึง
เออ <laughs> ตุ่มใส่กันแล้วติ
สบายใจครับกูเด้อครับน้อง นี่ล่ะ มันก็เฮ็ดไว้ ด้วยกิน
เพื่อ
บ่ซื้อได้ขายหยังดอก
อืม
เพราะว่า บัดคิดเที่ยพี่น้อง ไปพี่น้องมาหรือว่า เอฟ ซี มามาสิครับ พอได้อยู่ได้กินนำกันเขาครับพี่น้องทั้งหลายบ่ให้อึดได้อยากหยังดอก มันก็บ่ท่วมดอกติคันท่วมพี่ก็สิท่วมบ้านพุ่นละ
จักล่ะ <laughs> ปีนั้นก็ไหลเข้าไร่นี่ล่ะ
โอ้ยไหลเขาบ่ครับไหลเขาเต็มดอกก็ไหลเขานิดหน่อยนึง
เออ เอาพ่อใหญ่เราบัด โอ๊ย ลังก็ไปลงเที่ยวลงแต่ป่าข้าว
อืมมือรถมันยังดอกฮ้อน เอาฮ้อนยามนี้ขี้ฟ้าครับ ซุมนี่คือดินี่กาย
แต่มื้อคืนก็เอาอยู่ปอกแปกปอกแปกอยู่ก็บ่แรงจักเทื่อ
โอ้ ปีนี้ฝนตั้งแท่งเสียดีครับผมไม่จักอยู่นี่ ยังช่วงว่าท่านเฮ็ดให้นาบ่คือจังไดวะ เอ้าครับพี่น้องมื้อนี้กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วอยู่ทงอยู่ทางเฮาก็
มาเล่นทุ่งเล่นท่าเบิ่งข้าวเบิ่งน้ำเนาะพ่อใหญ่เนาะ
ขึ้น บ้านสวงกันมาไปไกลก็อยู่ทางบ้านสวงก็ต้องเบิ่งกันบัดเที่ยเขาลอยเอาอีนั่นแป้นลักกันมันก็เสียอีกดิ <laughs> เอิ้นขึ้นรถก็บ่ขึ้นแต่ว่าเพิ่นส่งส่งสิมันขึ้นอยู่ดอก
อืม
เอ้ามันผมสิลาพี่น้องซะเกินเด้อครับขอให้พ่อแม่พี่น้องเฮาทุกผู้ทุกคนก็ มีความสุขทุกผู้ทุกคนว่าปี เดือนมาแล้วครับ ผู้ใดมีโชคมีหมานก็ขอให้โชคโชคหมานคือเก่าเด้อครับสำหรับคลิปนี้ผมก็สิกล่าวคำว่าสวัสดีจากพี่น้องกันเด้อครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ